あなたへと駆け出すわ。同じ空を見てる私たちの恋はずっとずっと続くって信じながら、あなたがいなくてもあなただけのために綺麗でいたいと思うずっとずっと続くって信じながら、あなたがいなくてもあなただけのために綺麗でいたいと思う。
Military jail, train ride, and now back to walking?
It'll do you good, son.
I'm trying to keep my head up, Bill.
โอเคเอานะครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมนะครับ มาทุเดี๋ยวผมนะครับคิริสกิเซจิในเกม Left โฟร์ Dead สอง นะครับ Left โฟร์ Dead สอง ในในเรื่องที่หนึ่งนะครับ แล้วในเรื่องที่สองเนี่ยเราจะมา cast กันอีก หลังจากที่จบ หลังจากที่ cast ในเรื่องที่หนึ่งจบนะครับ โอเคหวังว่าปากผมคงจะไม่ไปโดนไมค์หรอกนะ โอเค โอเคมานะครับ ตัวละครพวกนี้นะครับ เป็นตัวละครเป็นบอทนะครับ จากผมเล่น single player นะครับ โอเค ผมจะไม่พูดเวลาตอนที่ยิงนะครับ เพราะว่าเสียงเกมมันดังกว่าเสียงไมค์นะครับ ถ้าเกิดมีเสียงตะกุกตะกักก็ต้องขออภัยด้วยนะครับกำลังปรับไมค์อยู่นะครับ ค่อนข้างกระตุกเลยนะเนี่ย นั่งไงนั่งไงกระตุกแล้ว ตาแดงด้วย ตาแดงเหรอ โอ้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 ยกระตุก เวลาที่ไม่ถ่ายเนี่ยนะ เออไม่ใช่ เวลาที่ถ่ายเนี่ยนะ เป็นเพราะว่าเล่นแบบนี้แล้วมันกระตุกวะ โอ้ย กระเด็น โอ้โห กระตุกไปหรือเปล่าเนี่ยคลิปนี้ก็อาจจะดูเงียบๆหน่อยนะครับ
Louis, the ocean doesn't flow
คลิปนี้อาจจะดูเงียบๆหน่อย โอ้ย กระตุกจังเลย มี Boomer ด้วย นี่ไง Boomer วางกระสุนไฟนะครับ มีถังน้ำมันถังเดียว Charger Charger อือหือ ชอตโตมัตเต มีสไนอ่ะ อุ้ยแต่เราใช้กระสุนนี่ยังไม่หมดเลยอ่ะ เสียดายครับกระสุนไฟหายาก จะพยายามไม่ใช้มันละกัน สโมก โอ้โอ้กระตุก แสบจริงๆเจ้าป้าเนี่ย จ็อกกี้ก็มา เสียงใครมันมาแว้นรถอะไรแถวนี้เนี่ยมันใช่เรื่องไหมเนี่ย โอ้เสียงแท้งครับ เก็บนี่ดีกว่า เอาไปปาใส่แท้งครับ เตรียมตัวนะครับ
I cannot believe I'm doing this.
พอเปิดประตูนี่เสร็จครับแท้งจะออกมาครับ ไปอย่างโอ้บิน
Nicely played, sir.
เปลี่ยนปืนครับเอา เอ็ม สี่ ดีกว่า ยิงพีตัวเองเต็มๆโอ้ยป่านี่อีกแล้ว โอ้ Boomer Bile ตกเพียบเลย
Man, a tank in a train. Jockey! Let me heal you up.
เราจะยังไม่ฮิวนะครับเก็บไว้เก็บไว้ ไอ้เข็มฉีดยานี่มันหายากนะครับผมเอาไว้ใช้ตอนจบ โอ้ยกระตุกมันจะมาฮิวทำไมเนี่ย ว่าจะซื้อหู ไม้ใหม่ไม้กับหูฟังใหม่ ไปนู่นเลยไป จะมาฮิวทำไมเนี่ยใช่เรื่องไหมเนี่ย โอ้ยกระตุกอีกต่างหากเอาเข้าไป บูมเมอร์ เดินช้าเลยเรา โอ้ยจะกระตุกอะไรนักหนา แต่คงต้องไปไปเพิ่ม frame rate นะครับ จะได้ไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่ ห้องนี้
Hold on.
มีอะไรหรือเปล่าเอ่ยมี Molotov
This should last until we're safe.
Grabbing some pills.
โอเค กินผิวนะครับ โอเค อุ๊บโอเค ค่อยวิ่งไวขึ้นหน่อย ฉากนี้นะครับเป็นฉากที่ต้องมีคนหนึ่งเสียสละนะครับนั่นก็คือผมนั่นเอง เพราะบอทมันทำให้บอททำไม่เป็นครับ เราเลยต้องทำเอง ก็คือยอมตายนะครับฉากจบ แต่ช็อตกันดีกว่า ไหน อีกตัวนี้มันอยู่ไหนเนี่ย เกลียดมันจริงๆไอ้ อี อีนี่มันจะมาฮิวอะไรเนี่ย
Secure the door.
That was good.
โอเค โอเค เดี๋ยวใครใครไม่หิวโอเค หิวให้บอทไปนะครับ
Look, we're gonna find that sailboat right around the corner. You just watch. Watch.
Louis, if you don't stop being positive, I'm gonna sink the boat just to make you sad.
โอเคเข้าสู่เซฟต่อไป
Thinking positive? Got me where I am, Francis.
ออกเดินทาง
About to die in a brick factory? Because I'm about to do that too. And I got to complain about
แล้วมันหมามันจะมาเห่าอะไรกันวันนี้เนี่ย
Heads up! Reloading!
อะไรอะ เข็มฉีดยากับไม้บอม โอ้ย โอ้มาอะไรจากป่าแกเป็น ผีป่าเหรอ เปิดประตูไม่ได้อีก ข้างในนี้มีพิวอยู่นะครับ
Reloading!
ให้บอทเข้ามาเก็บนะครับ
Reloading!
เก็บเก็บเองก็ได้วะ
Grabbing some pills.
อ้าวช็อตกันเราหาย อะไรวะ อลิเกาอลิเกา
He's crushing me!
ฉันไม่โง่ไปทางนั้นหรอกบ้าเอ้ย แกมันกาอีป้ากางเกงเขียวเอ้ย ชุดแม่งทุเรศมากเลย กางเกงเขียวเสื้อสีออกชมพูชมพู ต้ม ออกมาทำอะไรทำอะไรทำอะไร รอให้ไฟมอดก่อนครับแล้วค่อยเราค่อยไป <laughs> ซอมบี้มาจากไหนกันวะ แน่แน่แน่ไม่ได้แอมครับไม่ได้แอม ทำอะไรของแกทำอะไรจะหนีไปไหน กระโดดฟันจ็อกกี้เลยนะ จะแปลงสายพันธุ์เหรอ
Reloading!
ตอนนี้มีไม้บอม
Well, this looks dangerous.
เอาไม้บอมมาปาทิ้งครับ ล่อพวกซอมบี้ไปให้หมด โอเค มันไม่มีเลยนี่หว่า
Reloading! Quiet. There's a witch around here.
โอ้โหวิทย์อยู่ตรงนี้เลยเหรอ เราไม่มีปืนช็อตกันนะครับก็ปล่อยกันไป เดี๋ยวครับอย่าช้าๆครับเดี๋ยววิทย์ตื่นครับ ไปวิทย์ไปนะครับ ถ้าถ้ามันไม่มายุ่งกับเราเราก็ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ
Hey, here's a boat. No, Francis.
โอเคไอเคเสียงปืน เสียงปืนเท่ดีอ่ะเสียงมันหนักแน่นดีอ่ะ
Over the ship.
แถมถ้าใส่กระสุนก็เท่ด้วย จ็อกกี้อ๋อฝั่งนู้น เมื่อกี้ได้ยินเสียงมันมาจากข้างหลัง โอเค ปืน เอ เค แนะนำว่าห้ามกด เมาส์ค้างรัวๆนะครับให้กดปล่อยกดปล่อยนะครับ เพราะว่าถ้ากดค้างรัวๆเนี่ยมันจะยิงดีดนะครับ เสียงวิทย์ยังดังมาถึงนี่อยู่เลยอ่ะ อ่าสมมากเกม เอฟ พี เอส นะครับผมจะเปลี่ยนกระสุนแบบบ่อยมากนะครับ ไม่ว่ายิงปั้งชิ้นนี้แล้วผมก็จะเปลี่ยนนะครับ โอ้กระตุกเฟรมเรทเหลือสอง โอ้โห นั่นเอ่ย Hunter Hunter ครับยินเสียง Hunter ไปทางนู้นไป นี่ไง Hunter โอ้โห มารีบโดดไปดีกว่าครับ อึ๊บเหยียบหัวนั่นแหละ อยู่บนรถไว้นะครับจะโดด Charger ได้ โอ้ จริงเพื่อนเดินเต็มเลย ข้างบนนี้จะมีพิวอยู่นะครับ มีพิวกับกองกระสุน จำได้ครับจำได้
I might need these pills.
เฮ้ย เข็มฉีดยาตก เก็บนะครับ เก็บไว้ เอาไว้ใช้ตอนจบเกมนะครับ เพราะว่าตอนจบเกมเนี่ยเราต้องวิ่งไปกดสวิตช์นะครับ เพื่อให้ทีมรอดนะครับ แล้วเราก็จะตายนะครับ
This is like running in place.
เอาละครับ
Break. Close.
อีกามาแล้วนะครับ ฉากนี้เป็นฉากที่ผมจำได้นะครับ ชอบมากเลย นะครับ เฮ้ย ซัมบูเมอร์ มาจากข้างหน้า รอทีมนะครับ รอทีมเรา เนี่ยทีมเรามันไม่มาวะ บิวแม่งชักช้าว่ะ เดี๋ยวปล่อยทิ้งเลย ไหนจังไอ้ Boomer ที่อยู่ตรงนี้ โอ้โห เต็มหน้า เต็มตาทะลุจอ หามุมแอบอยู่นะครับ โอเค อย่าเปลี่ยนปืนอ่ะ ไอ้นี่เป็นคาตานะ เยี่ยม นะ ออกจะเฟี้ยวคาตานะอันนี้ อะไรอะพิว
We might need these.
เก็บ ไม่แบ่งครับ ไม่แบ่งใครเลย ระวัง Charger ครับ ระวัง
Charger!
หมายมันแบ่งทีมมาดีมากครับ ให้ Hunter มาข้างหน้า Charger อยู่ข้างหลัง พอเราหันไปยิง Hunter Charger ก็จะสวนเข้ามาครับ ซึ่งตอนนี้บอทพวกพวกนี้มันจะฉลาดขึ้นหรือเปล่าเอ่ย
We can get back up over here.
เมื่อก่อนนี่ออกจะโง่นะครับ อาจจะโง่ โอ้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  เกมนี้มีสาม save นะครับ save อยู่ทางนี้ ไม่ได้เล่นนานนะครับ จำไม่ค่อยได้ โอเค save สุดท้าย เป็นปืน เอ็ม สี่ แล้วกัน save สุดท้ายนะครับ โอเค โอเคเข้าสู่ฉากสุดท้าย เฮ้ย เป็นด่านที่ยากสุดๆนะครับด่านนี้ ต้องใช้ความสามัคคีนะครับ
Hey, um, Lewis, did I ever mention how I feel about islands?
อ้าว
Come on, Francis, give it a rest.
อ๋อฮิวยังเหลืออยู่นะ ครับ
No, I'm being serious. I really hate islands.
บิวแกฮิวไปแล้วแกต้องฮิวหรอก
Insula.
โอเค
Oh, yeah.
Are you joking?
No, man, it's a medical condition.
Are you jogging จะไปวิ่ง จ็อกกิ้ง
Just my goddamn luck.
Shit, Francis. When we get there,
โอ้มีพิวเยอะเลยอะ
I'm gonna keep you on the island.
อะไรของแกฮะ อ่าด่านนี้ก็น่าจะคุ้นกันดีนะครับ
Dumbass island shit.
Island bitch.
เป็นด่านของฉากเติมน้ำมันใน
Is on the case.
ภาคที่สองนั่นเอง
Watch out!
เอออันนี้ต้องไปปิดอะไรก่อนนะ แนะนำให้ไปปิดอันไกลๆก่อนนะครับ อย่างเช่นอันนี้เลย
Reloading!
ตอนนี้แทงจะยังไม่มาครับ พอเราปิดสัญญาณไอ้ตัดไอ้ทุยไม่ใช่ปิดสิเปิดครับ พอเราเปิดสัญญาณไอ้นี่ปั๊บแทงจะมาทันทีเลยครับ โอเค กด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  โอเคครับวิ่งครับ เอาละครับแทง หาที่หลบครับรอแทง โอ้กระตุกตอนที่แทงมาเนี่ยนะ กระตุกที่ถูกเวลาจริงๆ แนะนำให้มาอยู่ตรงนี้นะครับ มันมาแล้ว เสียงเพลงของแทงเนี่ยมันมากเลย ไหนเอ่ย แทง เห็นแค่เสียงอะ มาแล้วมันมาแล้ว โอ้ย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  โอ้ตายพอดีครับ โอเคฉีดเข็มฉีดยา แล้ววิ่งครับไปปิด ไปกดสิไปสตาร์ทไปสตาร์ทเครื่องไม่ใช่ไปปิด เอื้อหลังหลังเข้าหลังเข้า บอทแกไม่ช่วยฉันเลย หลบที่เดิมเลยนะครับ สตาร์ทเครื่องสามเครื่องก็ แทงกันมาสามรอบนะครับ ไหนเอ่ยแทง โหมันมาข้างบนอ่ะมันไม่อยู่ข้างล่างอ่ะ โอ้โห โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ไปนู่นเลยไปไปนู่นไป ทางนู้นก็ไปนู่น โอเค ตาเครื่องสุดท้ายนะครับ ลาก่อนนะเพื่อนๆฉันจะได้จากพวกเจ้าไปแล้ว เป็นด่านที่ hardcore มากครับ ทำไมอ่ะทำไมต้องเสียเพื่อนคนหนึ่งเพื่อผ่านอ่ะโอ้ไม่ ไม่ฟรีว่าตรงนี้นะครับ แทงจะเป็นจะปีนทำไมนะนั่นน่ะ โอเคแทงตายแล้วนะครับ
Great shot.
เหลือไหนอีกหมดแล้วนะครับรอสะพานลงมานะครับ พอสะพานลงมาแล้วต้องทำอะไรด้วยนะลืม โอเค คนหนึ่งครับต้องรีบขึ้นไปกดสัญญาณตรงนี้นะครับ กดปั๊บให้เพื่อนขึ้นมาครับ แล้วตัวเองเนี่ยก็ต้องไปปิดสวิตช์ ไปกดสวิตช์เพื่อให้ โอเคแบบนี้ครับ จบนะครับ ให้ตัวเองตายโอ้โหกระตุกอีกต่างหากตอนจบ ไม่ลาก่อนทุกคนเออโหโดนซ้ำระยำซ้ำโอ้โหโดนลมตี Memory of บี อาร์ เอส Kisaki Chitoge โอ้โห เป็นฉากที่ hardcore มากครับ โอเค งั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ